สวัสดีครับผมช่องของ Power 519นะวันนี้สำหรับน้องๆมือใหม่เช่นเคยครับที่สอบถามกันเกี่ยวกับ การอัดกีตาร์หรือว่าจะทำเพลงหรืออะไรประมาณนั้นก็เดี๋ยวจะบอกวิธีกันแล้วกันว่า ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างที่เบื้องต้นที่ไม่ต้องใช้งบประมาณมากมายนะฮะเดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรบ้างที่เราจะต้องมาต่อกันบ้างแล้วก็ใช้โปรแกรมอะไรบ้างนะไปโอเคครับเบื้องต้นเราก็ หลักๆควรจะมี Audio Interface นะฮะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้อย่างผมใช้ เป็นของ Yamaha นะฮะเป็น Steinberg UR24C ตัวนี้ก็จะมี2 Input แบบนี้เราสามารถ เลือกเสียบมัน2 Input ก็ได้นะฮะก็แต่ว่าเราเล่นคนเดียวเราก็เสียบช่องเดียวอยู่แล้ว หรือว่าเราจะต่อจากสัญญาณภายนอกเช่น เราอยากได้เสียงจาก ตู้แอมหรือเอฟเฟกอะไรก็แล้วแต่ได้นะฮะเอามาเป็น Input ได้เพื่ออัดเข้าโปรแกรม อันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่องใช้เอฟเฟกในคอมพิวเตอร์ก็แล้วกันนะฮะสำหรับท่านที่อาจจะไม่มีเอฟเฟกนะฮะก็ต่อสายเข้ามาปกติครับเส้นเดียวแล้วก็มาที่กีตาร์เลยนะฮะ ก็กีตาร์อะไรก็ได้นะฮะอันนี้กีตาร์แบบ ราคาถูกเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันที่โปรแกรมที่หน้าจอกันนะฮะ ก็คือมีกีตาร์มีสายแจ็ค แล้วก็ Audio Interface นะฮะตอนนี้ที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นั่นเองมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะอัดเสียงเข้าไปยังไงนะฮะโอเค โอเคครับเดี๋ยวผมมา capture หน้าจอเดี๋ยวมาดูกันที่ capture หน้าจอนะฮะ มา ตอนนี้ผมจะใช้โปรแกรมก็เป็น Cubase นั่นเองนะฮะกับพวก VST ต่างๆ ที่สามารถเป็นเอฟเฟกต์กีตาร์ได้นะฮะในเบื้องต้นเราก็ไม่จำเป็นต้องต่อเอฟเฟกต์ภายนอกเข้าไปนะฮะก็เล่นเสียบแจ็คเข้า Audio Interface ได้เลยนะฮะมา ใช้ตอนนี้เป็นใช้เป็น Cubase Ai11 นะฮะ เป็น Cubase ที่ ลงทะเบียนออนไลน์แถมมากับเจ้าตัว UR24C นี่แหละของ Steinberg เป็นของแท้นั่นเองฮะเบื้องต้นเราก็เลือก Empty ก่อนได้เลยนะฮะ เพื่อเราจะอัดลายกีตาร์ ทีนี้ถ้าเราจะเล่นกับพวกลายกลองพวกอะไรก็ประมาณนี้นะฮะถ้าเรา สามารถ add มันเข้าไปได้หรือจะ import audio file ที่มันเป็น backing track แบบนี้ได้นะฮะก็กดที่ไฟล์แล้วก็เลือก import audio file ได้นะฮะว่าเราจะ ใช้ backing track อื่นๆเนี่ยเรากด พวกนี้มา ถ้าเกิดเรามี backing track ที่เป็น ที่เราทำไว้แล้วอ่ะที่เราจะมาโซโล่กีตาร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นดนตรีมีกลองกับเบสมีเครื่องดนตรีอื่นหรือขาดเฉพาะกีตาร์ก็สามารถ import เข้ามาได้ อันนี้ผมจะไม่ได้ทำเป็นเล่นกับ backing track เนาะนะอันนี้การอัดเสียงก็จะสร้าง track ขึ้นมาเลยนะฮะ audio track ขึ้นมา ก็ใช้ input 1 input เพราะว่าเราเสียบช่องเดียวเล่นกีตาร์เดียวนะฮะเราจะตั้งชื่อหรือไม่ตั้งชื่อก็ได้มันก็ขึ้นหมดนะครับ ผมจะตั้งก็ได้เป็นกีตาร์ก็ได้นะฮะ โอเค กีตาร์เข้ามาคราวนี้ เราจะเลือกเอฟเฟกเข้ามาใช้ได้ยังไงฮะด้านซ้ายมันจะมี insert อยู่ตรงนี้นะฮะคำว่า insert นะฮะน่าจะหน้า Cubase น่าจะคล้ายๆกัน เราก็ ใส่เอฟเฟกเข้าไปได้จากตรงนี้นะฮะที่เรามีอยู่จะเป็นพวก ambient หรือว่าอะไรต่างๆนานามันมีหมดฮะเป็นพวก amplification หรือว่า amp simulator อะไรแล้วแต่ที่มันเป็น VST ที่เขา ทำเอฟเฟกมาให้เราได้ใช้ใน พวกโปรแกรม บันทึกเสียงนั่นเองนะฮะส่วนใหญ่นี่มีก็ มี Quasar เยอะแยะแล้วก็มีNeural DSP แบบนี้นะฮะก็จะมี แอมอยู่ข้างในนะลองเปิดเข้าไปดูนะแอมก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะเราก็ถ้าเราอยากจะฟังเสียงมันก็กด ตัวนี้มอนิเตอร์ก็จะได้ยินเสียงนะฮะ แบบนี้ก็จะเลือกแอมเลือกอะไรเข้าไปได้ ปิดก่อน เนี่ย ประมาณนี้ก็คือเสียงที่เราจะได้ยินสดๆถ้าเราบอกเราไม่เปิดมอนิเตอร์มันเสียงมันก็จะเป็นเสียงปกติเสียง dry นะฮะก็คือเสียงกีตาร์ดิบๆไม่มีผ่านเอฟเฟกต์ เห็นไหมฮะมันจะเป็นแบบนี้ถ้าเราบอกว่าเราอยากเล่นได้ยินเสียงกีตาร์ที่เป็นผ่านเอฟเฟกต์ก็กดมอนิเตอร์สีเหลืองนี่เองฮะ แบบนี้ฮะโอเคอันนี้เราเลือกแอมมาไว้แล้วเราอยากจะอัดลายกีตาร์ปกติก็ลายกีตาร์ที่เราเล่นกันก็จะมีซ้ายขวาแล้วก็มีโซโล่อยู่ตรงกลางประมาณนั้นเราก็สามารถที่จะ อัดเสียงแล้วก็ค่อยไป pan มันซ้ายขวาก็ได้หรือว่าจะ pan มันตั้งแต่แรกเลยก็ได้แต่ปกติถ้าเราฟังเราจะอยากได้ยินเสียงลำโพงทีเดียว ทั้งสองข้างถ้าเรายังไม่ pan ก็สามารถทำได้นะฮะก็แบบนี้ก็เลือกเป็น mono ก่อนแล้วก็อัดเสียงเข้าไปก่อนนะผมขอย้ายไปอีกหน้าจอหนึ่งนะ ตัวนี้ ทีนี้เราจะเล่นกับ backing track หรืออะไรก็ได้นะฮะที่บอกไว้ว่าสามารถ import backing track เข้ามาได้นะฮะ เป็นไฟล์ audio ไฟล์อะไรประมาณนั้นหรือมาไฟล์เสียงจากวิดีโอก็สามารถเอามาได้ครับวิดีโอไฟล์เราเลือกเฉพาะเสียงของมันได้นั่นเองนะสำหรับตัว Cubase สามารถทำได้งั้นนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นกับพวกจังหวะกลองธรรมดาก็แล้วกันเพื่อเห็นภาพนะฮะผมก็เลือก instrument เข้ามานะฮะ add instrument เลือก additive drum เข้าไปเดี๋ยว ลากจังหวะกลองเอาไว้สัก2 groove ประมาณนั้นนะฮะจะได้เห็นภาพ มันอยู่อีกหน้าจอหนึ่งนี่ ก็เลือก beat แล้วก็แล้วแต่เราอยากจะเล่นแนวไหนก็เลือกจังหวะเอามาแล้วก็มาลากใส่ไว้เลยนะฮะนี่ทำให้เป็นไอเดียนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเลือกจังหวะง่ายๆแล้วกันเพราะผมก็ไม่ค่อยได้เล่น <laughs> กีตาร์บ่อยๆนะฮะไม่ค่อยได้คือไอเดียอัดเพลงมันจะมาแบบบางทีก็มาเลยก็อัดเลย ก็จะไม่ค่อยแบบ ได้ซ้อมได้เล่นเท่าไหร่ นี่ฮะก็ลากเข้ามาได้เลยฮะคลิกเมาส์ค้างลากขึ้นมาได้เลยมันก็จะเป็น track ของ เสียงกลองนั่นเองผมจะลากเป็น2ชุดไว้แบบนี้เพื่อให้ยาวขึ้นนิดนึงนะฮะตัวนี้ก็คือได้เสียงกลองเราจะเลือกกลองไปอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่ใครมี ตัวโปรแกรมกลองอยู่ในคอมมันเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็แต่ละท่านนะมันก็มีหลากหลายนะฮะไม่ใช่มีแค่ Additive Drum ก็จะมีแบบอย่างอื่นอีกเยอะแยะ ประมาณนี้ เสียงแบบนี้ เราก็จะเปิด metronome ไปด้วยก็ได้ฮะตรงนี้ metronome หรือจะปิดก็ได้ตรงนี้คือ metronome นะฮะ แต่ว่าควรจะเปิดไว้เราจะได้ไม่หลงจังหวะเดี๋ยวมาลองอัดกันดูเลยฮะเดี๋ยวผมจะวิธีการอัดก็คือกด ให้ channel นั้นเป็นสีแดงนั่นเองฮะก็คือช่องนั้นนะเหมือนเราอัดกีตาร์เราก็กด record enable ในช่องนั้นอย่าไปกดที่อื่นด้วยเพราะไม่งั้นมันก็จะอัดไปเสียงไปด้วยนะมันก็จะหายไปโอเคเดี๋ยวเรามาอัดเสียงกันดูแล้วก็อันนี้ผมจะทำนี้เป็นลายแรกแล้วเดี๋ยวมีลายที่2แล้วก็มีลายโซโล่ว่าออกมาจะเป็นยังไงมาลองเล่นแบบ เป็นไกด์เฉยนะผมก็ไม่มีฝีมือในการเล่นมากเท่าไหร่มา โอเคผมก็อัดลาย ที่เป็น ลายกีตาร์ลายแรกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะมันก็จะขึ้นตามหน้าจอเลยนะฮะทีนี้เราอัดมามันเป็นช่องมันเป็นแบบว่าออกเหมือนสเตอริโอสองข้างแต่จริงๆแล้วเราอัดช่องมันช่องเดียวนะฮะก็คือช่องใน Audio Interface มันขึ้นช่องเดียวมันก็จะมีแถบสัญญาณอยู่ช่องเดียวประมาณนี้ฮะเราก็สามารถเพิ่มสัญญาณเข้าไปได้ หรือถ้าเรา double click มามันก็จะมีสัญญาณแบบนี้อยู่ นะฮะ แบบนี้โอเค ก็ไม่มีผลอะไรเราสามารถ อัดลายเพิ่มเข้าไปอีกได้นะฮะเดี๋ยวเราเพิ่มลายเข้าไปอีกเนาะ อันนี้ เราอยากจะ pan ตัวนี้ให้มันอยู่ด้านซ้ายก็ได้นะฮะ นี่กดไปแล้วก็ pan ตรงนี้หรือว่าจะ pan ที่นี่ก็ได้นะที่ mix console แบบนี้นะฮะสามารถ pan ได้เช่นกัน นี่ pan ซ้ายหรือขวาก็ได้มันก็ที่เดียวกันนั่นเอง มาเดี๋ยวเราลองอัดไปอีกลายหนึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เช่นเคยผมก็จะ ทำชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เหมือนเดิมฮะเลือก amp เข้าไปอีก channel หนึ่งเนาะอันนี้เราจะอัดเป็นอีก ซ้ายขวาประมาณนั้นนะฮะ ก็อาจจะใช้ amp อีกตัวหนึ่งก็ได้นะฮะที่ คนละแบบกันเพื่อให้เสียงมันมีความแตกต่างประมาณนั้นนะฮะ ผมขอฟังเสียงมาดูก่อนนะ โอเคเอาเสียงนี้ก็ได้ เรียกง่ายๆผมขอย้ายไปอีกหน้าจอหนึ่งนะฮะ เปิดเรียบร้อยตรงนี้เราก็มีลายซ้ายข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวตรงนี้อัดไว้ตรงกลางแล้วเดี๋ยวค่อยแผ่นมาด้านขวาโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาฟังกันนะมาต่อเลย โอเค ตอนนี้เราได้ลายที่2แล้วนะฮะ เราก็สามารถที่จะแพนมันไปอีกด้านหนึ่งได้ เช่นกันนะฮะ เหมือนกัน แพนไปในด้านขวาก็ได้นะฮะ มันก็จะเป็น มีความแตกต่างกันระหว่างซ้ายกับขวานั่นเองฮะ เดี๋ยวเราก็เอาอีก track หนึ่งขึ้นมา เพื่อมาเป็นลายโซโล่นะฮะ มาโซโล่ก็ได้ สำหรับการอัดกีตาร์แบบเป็นไอเดีย เพื่ออาจจะอยากทำเพลงหรือประมาณนั้นก็ได้นะฮะไม่มีปัญหา โซโล่ผมก็เช่นเดิมฮะเลือกเอฟเฟกที่เราต้องการเข้าไปนะฮะก็จะใช้ของ ตัวนี้แหละ Neural นะ Neural DSP เดี๋ยวมันจะมีตัวไหนที่แบบเสียง โซโล่หน่อย เราต้องเลือกเสียงไว้ก่อนเป็นโซโล่ฮะ วางตัวนี้ก็ได้เป็นเสียงโซโล่นะฮะ นี่เรา pan ซ้ายขวาไปแล้วนะระหว่างกีตาร์2ตัวแล้วตัวนี้ก็จะไว้ตรงกลางให้เป็นลายโซโล่นะฮะมา กันเลย โอเค เราก็ได้ลายกีตาร์3ลายเรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่เป็นลายโซโล่แล้วก็ แยกซ้ายขวากีตาร์2ลายนะ เดี๋ยวคราวนี้ จบ วิธีการอัดเสียงแล้วสำหรับเล่นกับ จังหวะกลองหรือว่าเราจะเล่นเบสอัดเข้าไปอีกก็ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นไอเดียมันก็ทำคล้ายๆเหมือนกันแล้วแหละไม่ใช่ทำคล้ายเหมือนกันเลย แล้วก็อัดลายที่เป็นเบสอัดลายที่เป็นร้องอัดลายที่เป็นอะไรประมาณนั้นเข้าไปนะฮะ อันนี้เราพูดถึงเรื่องการอัดกีตาร์เพื่อเป็นไอเดียว่าเราจะทำเพลงนั่นเองนะฮะ หรือว่าจะเล่นกับ backing track ก็ได้อย่างที่บอก import audio เข้ามาฮะเดี๋ยวเราค่อยมาฟังเสียงตอนท้ายตอนนี้ผมอัดออกมาแล้วเสียงที่ได้มันเป็นยังไงฮะสำหรับตัวนี้ใช้เอฟเฟกในคอมพิวเตอร์เนาะเป็น ตัว Neural DSP ที่เป็น VST ของเอฟเฟกกีตาร์นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันตอนท้ายอย่าลืมฟังนะฮะผมจะ เอาเสียงที่เราอัดได้เมื่อกี้ออกมาว่ามีเสียงจังหวะกลองแล้วก็มีกีตาร์ซ้ายกีตาร์ขวาแล้วก็มีโซโล่อยู่ตรงกลางโอเคครับ มาเดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะครับ